เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ร่วมมือหรือไม่ร่วมมือ อำนาจยับยั้งหนึ่งครั้งและเสียงโหวตเกินครึ่ง หลี่เผียวชุนและเว่ยเย่ชิงชะงักพวกเขาไม่เข้าใจเลยว่าซูเย่หมายถึงอะไร ฉันต้องกลับไปปรึกษากับที่บ้านก่อนจะให้คำตอบได้ หลี่เผียวชุนหน้านิ่วเว่ยเย่ชิงพยักหน้าตาม ได้สิ ซูเย่เองก็พยักหน้ากลับ ทั้งสองมองหน้ากันและเอ่ยถาม แล้วหนังสือล่ะ ซูเย่ผายมือให้คำตอบว่า เอาไปได้เลย ไม่กลัวพวกเราจะเอาไปแล้วไม่ร่วมงานด้วยเหรอ หลี่เผียวชุนถามต่อโดยมีรอยยิ้มชั่วร้าย ซูเย่ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ช่างสิฉันยังมีอีกเยอะ หลี่เผียวชุนและเว่ยเย่ชิงมองเขาโดยพูดไม่ออกเมื่อได้ยินเช่นนั้นยังมีอีกเยอะ หนังสือพวกนี้ล้วนเป็นของที่หายสาบสูญแม้แต่ตระกูลแพทย์แผนจีนที่ชำนาญในศาสตร์เหล่านี้ก็ยังหาไม่ได้ที่เขามีไว้ในครอบครองก็คงเพราะโชค แต่โชคดีแค่ไหนก็คงหามาได้ไม่เกินสองเล่มหรอก ทั้งสองเดินกลับไปได้เพียงครึ่งทางก็หยุดลง ผิดแล้ว พวกเขาทั้งคู่เกิดคำถามขึ้นมาพร้อมกันซูเย่รู้วิชาลับมากมายนอกเหนือจากพรสวรรค์ของเขาบางทีเขาอาจจะมีตำราที่หายสาบสูญอยู่มากมายตามที่เขากล่าวจริง เขาไปเอามาจากไหน ทั้งสองมองหน้ากันอย่างตกตะลึงหลังจากหลี่เผียวชุนและเว่ยเย่ชิงกลับไป เร็วเข้ารีบสร้างกำลังคนเริ่มเดินแผนการให้ได้เร็วที่สุดฉันจะได้ติดต่อหาคนลงทุน ซูเย่กล่าวบอกของอีโจ หรือบางทีผมเองก็ร่วมลงทุนได้ ในบัญชีของเขายังเหลืออยู่หนึ่งร้อยล้าน ลงทุนด้วยตัวเอง รวยขนาดนั้นเลยเหรอ คงอี้โจเอ่ยถามอย่างประหลาดใจครุ่นคิดก่อนจะกล่าวออกมาต่อ ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองตระกูลอาจจะไม่เอาด้วยก็ได้ฉันว่านายควรเตรียมตัวแข่งกับพวกเขาก่อนจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาด ซูเย่พยักหน้ารับฟังคำเตือนและวางแผน อีกด้านหนึ่ง หลี่เผียวชุนและเว่ยเย่ชิงกลับมารายงานที่บ้าน ร่วมธุรกิจ เมื่อผู้นำตระกูลหลี่เห็นหนังสือตำราเด็กเล็กที่หลี่เผียวชุนนำกลับมาเขาจึงเอ่ยถามอย่างประหลาดใจเธอบอกว่านอกจากตระกูลหลี่ของเราก็ยังมีตระกูลเว่ยอีกใช่ไหม ครับ หลี่เผียวชุนพยักหน้าอย่างโกรธเกรี้ยว เขานิสัยแย่ชะมัด ชุบมือเปิบขโมยความคิดผมไป และแย่งวิชาการนวดกดจุดสำหรับเด็กของตระกูลเรา รวมไปถึงการนวดของตระกูลเว่ยอีกด้วยอยากจะใช้วิชาของเราเพื่อหาเงิน แต่เราก็อาศัยเกาะชื่อเสียงเขาได้บางทีเราอาจจะได้หนังสือการแพทย์ที่ยังไม่มีจากเขาเช่นกัน ตระกูลเว่ยตัดสินใจอย่างไร ผู้นำตระกูลหลี่เอ่ยถาม ผมไม่รู้ว่าเย่ชิงเพิ่งกลับไปอาจจะกำลังคุยกันอยู่ หลี่เผียวชุนตอบ ไปไปบ้านตระกูลเว่ยกัน ผู้นำตระกูลหลี่ลุกยืนขึ้นและนำทางหลี่เผียวชุนออกไปฝั่งของตระกูลเว่ย การนวดกดจุดเป็นความชำนาญเฉพาะทางของตระกูลเว่ยเรานอกจากเราและตระกูลหลี่แล้วตระกูลแพทย์แผนจีนอื่นไม่มีทางทำตามได้อย่างแน่นอน หลังจากได้รับรายงานผู้นำตระกูลเว่ยเปิดหนังสือสิบบทหลังของตำรายี่สิบบทของการนวดแห่งจักรพรรดิเหลืองที่เว่ยเย่ชิงนำกลับมา โดยที่พึมพำกับตัวเองว่าตระกูลหลี่จะทำท่าอย่างไรนะ แต่เพียงสิ้นเสียงของเขา ก๊อกก๊อก ก๊อก มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น พี่เว่ยเปิดประตูหน่อย เสียงผู้นำตระกูลหลี่ดังมาจากอีกฟากของประตู ฉันยังคิดอยู่ผู้นำตระกูลเว่ยใช้เวลาอยู่พักหนึ่งก่อนจะกล่าวแม้ว่าวิชาเหล่านี้จะอยู่ในมือของพวกเราทว่าช่องทางและการลงทุนล้วนอยู่ในมือของซูเย่มีวิชามีทุนมีผู้เชี่ยวชาญมีชื่อเสียงการร่วมมือของสามกลุ่มสามารถครองตลาดได้ ถ้าหากปล่อยซูเย่ไปแล้วพวกเราผนวกแรงร่วมมือกันเองล่ะผู้นำตระกูลหลี่ถาม มันไม่สมควรผู้นำตระกูลเว่ยส่ายหัวทันทีก่อนอื่นเลยชื่อเสียงของซูเย่นั้นโด่งดังมากยิ่งกว่าชื่อเสียงของสิบสามตระกูลรวมกันเสียอีก และเขายังชนะการแข่งขันสี่ศาสตร์รวดตระกูลของพวกเราทั้งคู่ถูกเขาเอาชนะท้ายที่สุดหากเขาสามารถพลิกกลับมาชนะได้จริงชื่อเสียงของเขาในตอนนั้นคงกว้างไกลไปยิ่งกว่าตอนนี้อีก พวกเราเอาชนะเขาไม่ได้และเขาเองก็มีพื้นที่อยู่ในตลาดพอสมควรฝั่งเราไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจเลยถึงตอนนั้นฉันเกรงว่าต่อให้พวกเรารวมกันก็คงสู้เขาในโลกธุรกิจไม่ได้หรอก ผู้นำตระกูลหลี่พยักหน้าและกล่าวนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมซูเย่จึงกล้าให้ทั้งสองคนนี้นำหนังสือกลับมา ยิ่งไปกว่านั้นอีกเหตุผลหนึ่งคือตัวตนของซูเย่ในสนามแข่งเขาทำตามกฎอย่างเท่าเทียมแต่เมื่อการแข่งขันจบลงจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากฎไว้ห้ามเขาแล้วเขาอยากจะกำจัดพวกเราทิ้งเมื่อไรก็ขึ้นอยู่กับเวลา พอได้ยินเช่นนั้นหลี่เผียวชุนและเว่ยเย่ชิงก็ผงะไป ตัวตนหลี่เผียวชุนเอ่ยถามอย่างเต็มไปด้วยความสงสัยตัวตนของซูเย่คืออะไร เขามีอำนาจขนาดนั้นเลยเหรือครับเว่ยเย่ชิงเองก็ถามออกมาเช่นกัน ผู้นำตระกูลเว่ยยิ้มเจื่อนและตอบเขาได้รับมอบหมายโดยรัฐให้รับหน้าที่เป็นผู้บริหารแผนการพัฒนาวงการแพทย์แผนจีนหลี่เผียวชุนและเว่ยเย่ชิงตกตะลึงแสดงสีหน้าที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อออกมา ซูเย่มีเบื้องหลังใหญ่โตถึงขนาดนี้เลยเหรอผู้บริหารแผนการพัฒนาวงการแพทย์แผนจีน ไม่ใช่ว่าเขาก็อายุพอกันเหรอเป็นแค่นักศึกษาไม่ใช่เหรอเขากลายเป็นคนของรัฐตั้งแต่เมื่อไรหลี่เผียวชุนและเว่ยเย่ชิงมองหน้ากันเองกล่าวออกมาว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยหากเราชนะก็ดีไป แต่หากเราแพ้เขาก็คงป่าวประกาศไปทั่วว่าเรากลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านเป็นพวกผิดกฎหมายสร้างอุปสรรคขวากหนามมากมายมาขัดขวางการพัฒนาของแพทย์แผนจีนพื้นบ้านถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราคงไม่มีวันได้ลืมตาอ้าปาก ฉันไม่คิดว่าเขาเป็นคนแบบนั้นนะเว่ยเย่ชิงขมวดคิ้ว เขาก็ไม่ใช่คนแบบนั้นจริงๆนั่นแหละหลี่เผียวชุนพยักหน้าเห็นด้วยและกล่าวเสริมแต่ว่าถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนแบบนั้นแต่หัวหน้าของเขาล่ะ ผู้ลงทุนของเขาล่ะยิ่งไม่ต้องพูดถึงศึกครั้งนี้ก็เหมือนกับการรบเขาจะยอมอ่อนข้อให้เราในสนามรบได้อย่างไร นั่นก็จริงอยู่เว่ยเย่ชิงพยักหน้าอีกครั้งกล่าวต่ออย่างไรก็ตามหากเราเอาชนะได้ตัวตนของเขาก็จะไม่เป็นภัยต่อเราถึงตอนนั้น ความสนใจของชาติที่มีให้ต่อเราก็เป็นเหมือนเกราะป้องกันสำหรับเราไม่ว่าตัวตนของเขาจะเป็นใครเขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ดังนั้นขอรอดูผลการแข่งขันก่อนแล้วกันผู้นำตระกูลหลี่ที่นิ่งไปนานท้ายที่สุดก็ได้กล่าวออกมาหากซูเย่เอาชนะได้เขาจะต้องโด่งดังอย่างแน่นอนเราจะร่วมธุรกิจกับเขาหากเราชนะก็เอาไว้คุยกันอีกทีตอนนั้น ดี ผู้นำตระกูลเว่ยพยักหน้า วันถัดมาผู้คนจากทั้งฝั่งตระกูลแพทย์แผนจีนพื้นบ้านและมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งในสนามแข่ง เป็นวันที่แสนตึงเครียดอีกหนึ่งวันทีมงานและกองถ่ายเข้าประจำที่กล้องเดินทุกตัว วันนี้จะเป็นการแข่งขันในศาสตร์แห่งการรักษาไข้หลี่เจิ้งเต้าที่ยืนอยู่กลางสนามอธิบายให้ทั้งสองฝั่งทราบศาสตร์นี้คือการรักษาโรคภัยที่เกิดขึ้นจากภายนอก ลมความเย็นความชื้นความแห้งความร้อนและขณะนี้ก็เป็นหน้าร้อนมีคนป่วยเป็นไข้ฤดูร้อนนับร้อยคนซึ่งถูกคัดเลือกมาจากอาสาสมัครผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะต้องรักษาฝั่งละห้าสิบราย มีเวลาเพียงภายในวันนี้และตัดสินผลสุดท้ายจากอัตราการรักษาหาย ทั้งคู่มีคำถามอะไรหรือไม่หลี่เจิ้งเต้ามองไปยังซูเย่และหมาจิ่งเทา ไม่มีครับทั้งสองฝั่งส่ายหัวพร้อมกัน ดีหลี่เจิ้งเต้าพยักหน้าจากนั้นประกาศต่อผู้เข้าแข่งขันทั้งสองประจำที่เริ่มการแข่งได้ ซูเย่และหมาจิ่งเทาเดินไปยังโต๊ะที่ถูกเตรียมไว้ ตระกูลหมาของเราศึกษาเรื่องการรักษาไข้มานับทศวรรษมีวิธีการรักษามากมายฉันจะแสดงให้ดูทีละอย่างเลยอยากจะแข่งนับจำนวนวิชากันไหมล่ะถ้าเอาด้วยก็มาเลย แต่ถ้าไม่เอาก็วัดกันที่อัตรารักษาเหมือนเดิม มาจิงเทามองซูเย่ด้วยสีหน้าสงบและกล่าว เมื่อคำพูดเหล่านั้นถูกกล่าวออกมาบรรดาผู้นำและนักศึกษาของฝั่งสถาบันพากันทำหน้าไม่พอใจเห็นได้ชัดว่าคำพูดเหล่านี้นั้นจงใจหาเรื่อง จุดประสงค์ก็เพื่อเปรียบเทียบความหลากหลายของวิชาการรักษาพยายามข่มเรื่องจำนวนความรู้ของเขา ฮ่าฮ่าซูเย่หันหน้าเผินกับอีกฝ่ายหัวเราะและส่ายหัวนายเก่งดีนะแต่ฉันไม่เอาด้วยหรอก ผู้คนในฝั่งสถาบันยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจ ซูเย่ยังใจเย็นอยู่หมาจิ่งเทาหัวเราะกลับและทำท่าไม่สนใจ ไม่ว่าวันนี้ซูเย่จะทำอะไรเขาก็จะสนเพียงแค่แสดงวิชาเฉพาะของตระกูลมาออกมาอย่างสุดความสามารถ คนไข้อาสาเข้าสนามแข่ง ด้วยคำสั่งของหลี่เจิ้งเต้าเหล่าผู้ป่วยจึงเริ่มเข้าสนามตามลำดับอย่างเรียบร้อยมารับวินิจฉัยและรักษา สายตาของผู้ชมทุกคนแยกไปตามดูซูเย่และหมาจิ่งเทาหมาจิ่งเทานั้นมั่นคง ลงมือวินิจฉัยและรักษาได้ถูกต้องตามขั้นตอนหลังจากเสร็จการรักษาคนไข้คนถัดไปก็ถูกเปลี่ยนวิธีการไปอย่างสมบูรณ์ท่วงท่าลีลาดูงดงาม ผู้คนทางฝั่งแพทย์แผนจีนพื้นบ้านพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ส่วนทางฝั่งของมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนนั้นพากันบ่นอุบอิบบอกว่าเรื่องมากท่าเยอะวุ่นวายแต่พอหันกลับไปมองซูเย่บ้างพวกเขาก็ต้องตกตะลึง กลายเป็นว่าท่าเยอะไม่แพ้กันหลังจากรักษาคนไข้เสร็จไปสองรายซูเย่เริ่มทำการเปลี่ยนวิธีรักษาบ้าง และวิธีการรักษาเองก็แตกต่างไปจากวิชาที่ใช้ไปของมาจิงเทา ซูเย่เองก็เริ่มเปลี่ยนวิธีรักษาแล้วดีเหลือเกินบอกเขาว่าไม่เอาด้วยแต่ก็ทำตามอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันสงสัยเหลือเกินว่าการแข่งนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรถ้ามาจิงเทาทำได้เยอะกว่าซูเย่ก็ถือว่าใจเย็นที่ไม่เอาด้วยแต่ถ้าซูเย่ทำได้มากกว่ามาจิงเทาคงอับอายน่าดู ความเร็วในการรักษาของทั้งสองฝั่งนั้นดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นฝั่งการแพทย์แผนจีนพื้นบ้านหรือฝั่งมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนก็จับตาดูการแข่งขันกันอย่างกังวลใจ จนถึงเช้าขณะที่ทุกคนคอยแลกเปลี่ยนความเห็นกันก็พบว่าทั้งซูเย่และหมาจิ่งเทานั้นได้รักษาคนไข้ทั้งห้าสิบรายเรียบร้อยแล้ว จนเมื่อไม่เหลือคนไข้ในสนามอีกต่อไปทุกคนถึงได้รู้สึกตัวการแข่งขันจบเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ได้จดไว้หรือเปล่าว่าพวกเขาใช้วิธีการรักษาไปเท่าไหร่ผู้นำสถาบันคนหนึ่งเอ่ยถาม บรรดาคณบดีรู้สึกเบิกบานขึ้นมาในทันใด เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ สี่ร้อยหกสิบสอง วิชาอาคมสุดยอด มาจิงเทาใช้ไป สิบเก้า วิธีส่วนซูเย่ใช้ไป สามสิบสอง วิธี สีหน้าของกลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านเริ่มบิดเบี้ยวน่าเกลียด มาจิงเทาถือว่าเก่งมากแล้วแต่ซูเย่ก็ยังเก่งกว่าอยู่ดี พวกเขายังดูถูกซูเย่เกินไป แต่ก็ยังไม่ถึงกับประมาทเลินเล่อเพราะต่อให้แพ้ศาสตร์นี้ก็ยังคงมีแผนรับมือในศาสตร์แห่งวิชาอาคม มาจิงเทาอับอายหน้าแดง เขาถือโอกาสท้าทายประชันจำนวนวิชากันแต่กลับถูกซูเย่ทิ้งห่างไกลโขเหมือนกับโดนลากมาตบหน้ากลางสนาม ประเด็นสำคัญก็คือ ขนาดใช้ไปถึง สามสิบสอง วิธีการรักษาซูเย่ยังพูดอีกว่าไม่อยากแข่งวัดจำนวนวิชา แต่ผลคือตัวเขาเองใช้ไปเพียง สิบเก้า วิธี ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พักก่อนหลี่เจิ้งต้าประกาศผลการแข่งขันจะออกในช่วงบ่าย ได้ยินเช่นนั้น มาจิงเทาหันหลังเดินกลับที่ด้วยสีหน้าน่าเกลียด ไม่เป็นไรผู้นำตระกูลมาถอนใจและปลอบซูเย่บอกว่าไม่ได้อยากแข่งกันวัดจำนวนวิชารักษาผลแพ้ชนะจึงวัดกันที่อัตราการหายอยู่ดีและต่อให้แพ้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเธอก็ได้แสดงวิชาความสามารถของตระกูลหมาให้โลกได้เห็น ผมยอมรับไม่ได้มาจิงเทากัดฟันกำหันกำวิชาผมยังน้อยกว่าคนอื่นอีกเหรอผมยอมรับที่ผมอ่อนแอกว่าคนอื่นนอไม่ได้ ผมขอกลับบ้านก่อนไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรผมก็จะกลับไปทบทวนวิชาและเรียนรู้เพิ่มในศาสตร์แห่งการรักษาไข้ผมจะไม่ยอมแพ้ใครทั้งนั้น กล่าวจบเขาเดินจากไปในทันที ถึงอย่างนั้นผู้นำตระกูลหมาก็รู้สึกโล่งใจอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา ช่วงบ่าย ขณะนี้ฉันจะประกาศผมสรุปของการแข่งขันในศาสตร์แห่งการรักษาไข้ หลี่เจิ้งเต้ายืนอยู่กลางสนามเปิดซองใส่ผลการแข่งขันออกอ่านอัตราการรักษาหายของมาจิงเทาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอัตราการรักษาหายของซูเย่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ชนะการแข่งขันในศาสตร์แห่งการรักษาไข้ได้แก่ซูเย่จากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยาง แปะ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  เสียงปรบมือดังขึ้นจากทั่วทิศทาง ทุกคนจากฝั่งมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ อีกหนึ่งศาสตร์แล้ว พวกเราชนะมาห้าแขนงแล้ว ขออีกแค่หนึ่งศาสตร์เราก็จะตีเสมอ เหลืออีกสองสาขาเท่านั้นพวกเราต้องเอาชนะให้ได้ พวกเราจะเป็นกำลังใจให้ซูเย่ ทุกคนส่งเสียงเชียร์ซูเย่ จากแพ้หกชนะศูนย์ในวันแรกมาถึงตอนนี้ชนะห้าศาสตร์รวดในที่สุดพวกเขาก็เห็นความหวังที่จะชนะ ใกล้ออกไปนั้นผู้บัญชาการมหาคตะวันตีใต้ปาปู้เต๋อมองดูด้วยสายตาตกตะลึงเมื่อได้ยินผลการแข่งขัน ไม่คิดเลยความสามารถทางการแพทย์ของเด็กคนนี้ช่างแข็งแกร่ง ชนะห้าศาสตร์รวดสุดยอดเสียจริง ปาปู้เต๋อลูบคางและวิเคราะห์อย่างละเอียดตามกำหนดการแล้วสองศาสตร์ต่อไปจากผลงานของเด็กคนนี้เป็นไปได้ว่าเขาจะแพ้ฉันคิดว่าอย่างน้อยเขาจะต้องแพ้ในศาสตร์แห่งอาคมอย่างแน่นอน การตีตื้นแบบนี้จะต้องเป็นเรื่องดังแน่เลยช่างสวยงามยิ่งนักผู้กำกับเจ้าเหมียนกล่าวออกมาอย่างตื่นเต้นถ้าสุดท้ายแล้วซูเย่ชนะคงจะต้องขออนุญาตเอาไปสร้างหนังสักหน่อย เมื่อถึงเวลาเอาการแข่งขันครั้งนี้ไปฉายตั๋วจะต้องขายดีติดอันดับแน่เลยยิ่งไปกว่านั้นเด็กนี่ก็หล่อเหลาเอาการอาจจะขอให้เขามาแสดงด้วยตัวเองเลยก็ได้ ดีใจเฉลิมฉลองกันเร็วเกินไปหรือเปล่าผู้นำตระกูลฉินเยหยันฝั่งมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนเมื่อเห็นทางนั้นกำลังตื่นเต้นดีใจอย่าลืมสิว่าต่อไปเป็นอาคม อาคม ได้ยินเช่นนั้นเหล่าคณบดีพากันหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะทำให้กลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านขมวดคิ้ว เออ หัวเราะอะไรกัน จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผู้คนจากหลากหลายตระกูลมองหน้ากัน ท่ามกลางฝูงชน คนจากตระกูลหยวนผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งวิชาอาคมชายหนุ่มในชุดสูทลายตารางสวมแว่นกรอบทองท่าทางสุภาพอ่อนโยนเดินออกมาข้างหน้า ฮึมเขากระแอมออกมาเล็กน้อยและกล่าวต่อสวัสดีครับทุกท่านผมหยวนหลิงอี้ตัวแทนแข่งขันในศาสตร์แห่งวิชาอาคม ความสนใจของทุกคนในสนามเพ่งมาที่เขาทันที หยวนหลิงอี้ยิ้มออกมาเล็กน้อยมองไปยังซูเย่และกล่าวเนื่องจากยังพอมีเวลาเหลือในวันนี้ก็ไม่ต้องรอถึงวันพรุ่งนี้หรอกครับยิ่งแข่งเร็วก็ยิ่งจบเร็วอาคมหน้าไม่เหมือนกับศาสตร์อื่นไม่จำเป็นต้องใช้พลังกายถ้าเห็นด้วยก็สามารถเริ่มได้เลยคิดว่าอย่างไรล่ะ จะแข่งต่อเลยเหรอ ทุกคนรีบหันไปมองทางซูเย่ ได้สิซูเย่ตอบพร้อมรอยยิ้ม สมกับที่เป็นผู้ชนะถึงห้าแขนงหน้าเกรงขามเสียจริง หยวนหลิงอี้ยิ้มออกมาหันไปโค้งคำนับให้หลี่เจิ้งเต้าและผู้ตัดสินอีกห้าคนที่กำลังเข้ามาและกล่าวต่อ ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องมีผู้ตัดสินในการแข่งนี้หรอกครับ ศาสตร์แห่งวิชาอาคมนั้นแตกต่างจากแพทย์แผนจีนแขนงอื่นให้คนอื่นมาตัดสินจะเป็นเรื่องยากให้พวกเราตัดสินกันเองเถอะครับ ทุกคนในสนามขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ นี่คือการแข่งแบบไหน ห้ามคนอื่นตัดสิน จะรู้ผลแพ้ชนะด้วยตัวเอง จะไม่มีการโต้แย้งกันเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าผมจะไม่พูดความจริงนะครับหยวนหลิงอี้ยิ้มกว้างผมเป็นถึงผู้อำนวยการสถานสงเคราะห์เด็กเอาตัวตนเป็นประกัน แม้ว่าตระกูลของผมจะสืบสายวิชาอาคมกันมา แต่พวกเราก็อุทิศตนเพื่อการกุศลมาโดยตลอดศึกนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างแพทย์พื้นบ้านและมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนการแพ้ชนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตระกูลหยวนเลย ปัจจุบันเป็นยุคสมัยแห่งวิทยาศาสตร์แม้รัฐจะออกใบรับรองวิชาชีพการแพทย์ให้ตระกูลเราก็คงไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดทำการรักษาอยู่ดี ทุกคนที่ฟังอยู่ได้แต่อึ้งไป ที่เขากล่าวมาล้วนเป็นเรื่องจริงไม่มีทางเลยที่รัฐจะสนับสนุนการใช้วิชาอาคมเพื่อการรักษาดังนั้นตระกูลหยวนที่เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์แห่งวิชาอาคมจึงหันไปพัฒนาความก้าวหน้าในทิศทางอื่นแทน เป็นเหตุให้พวกเขาไม่ได้สนใจว่ารัฐจะสนับสนุนหรือไม่ ผู้คนของตระกูลหยวนเองก็รู้ดีว่าจุดประสงค์ในการแข่งขันคืออะไร พวกเขาทำเพียงเพื่อชื่อเสียงของกลุ่มการแพทย์แผนจีนพื้นบ้านเท่านั้น เพราะอย่างไรเสียจะยอมให้ชื่อเสียงและวิชาที่สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษของแพทย์แผนจีนพื้นบ้านสูญหายไปไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งด้วยความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้วิชาอาคมได้สูญหายไปจากการแพทย์แผนจีนผมจึงมีจุดประสงค์ในการแข่งเพื่อจะพิสูจน์ว่าวิชาอาคมนั้นยังมีอยู่จริง หยวนหลิงอี้มองไปยังกล้องที่กำลังบันทึกภาพและเริ่มกล่าวต่อแม้ว่าจะถ่ายทำกันอยู่แต่ก็อาจจะไม่ได้ออกอากาศใช่ไหมครับผู้กำกับเจ้าแล้วผมจะโกหกสร้างปัญหาให้ตัวเองทำไมใช่ไหมครับทุกท่าน กล่าวจบทุกคนรู้สึกอับอายเล็กน้อย ที่เขาพูดมาทั้งหมดเป็นความจริง ผู้กำกับเจ้าเหมียนเองก็เข้าใจเพราะหากทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องไสยศาสตร์เขาจะนำไปออกอากาศไม่ได้ ได้พวกเราจะตัดสินผลแพ้ชนะกันเอง ในตอนนั้นซูเย่ถือโอกาสพังบรรยากาศแสนอึมครึมลง ถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มกันเลยหยวนหลิงอี้กล่าวผมต้องการคนไข้เพียงสามรายเพื่อแสดงสามวิชาพอครับฝากทีมงานจัดการให้หน่อยแล้วนายล่ะ เขามองไปหาซูเย่ ซูเย่พยักหน้าและตอบผมด้วยครับ ได้ยินเช่นนั้นหลี่เจิ้งเต้าจึงจัดการเตรียมพร้อมให้ทันที สักพักหนึ่งก็มีคนไข้หกรายเข้ามาในสนามแข่ง นอกจากเหล่าคนไข้แล้วทุกคนมองซูเย่และหยวนหลิงอี้ด้วยความสงสัย รวมไปถึงปรมาจารย์ทั้งสี่จากสองฝั่งทุกคนต้องการรู้ว่าวิชาอาคมจะสามารถทำอะไรได้เกี่ยวกับการแพทย์ ในเมื่อเราไม่ต้องการผู้ตัดสินสำหรับการแข่งขันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแข่งทำเวลากันก็ได้หยวนหลิงอี้ยิ้มและกล่าวกับซูเย่ฉันเริ่มก่อนนายจับตาดูนายทำต่อฉันดูจะได้ตรวจสอบระดับความสามารถได้แบบนี้เป็นไง ได้ซูเย่พยักหน้า เชิญคนไข้รายแรกครับ หยวนหลิงอี้กล่าวเชิญคนไข้และเอ่ยถามขอโทษนะครับรู้สึกไม่สบายตรงไหนเหรอครับ ท้องคนไข้กล่าวออกมาพร้อมนำมือทั้งสองกุมไว้ ผมขอตรวจก่อนนะครับ หยวนหลิงอี้พยักหน้าและเริ่มตรวจวินิจฉัยคนไข้เขายื่นมือขวาออกไปกดลงบริเวณที่คนไข้บอกและถามว่าจุดไหนที่ปวดเป็นพิเศษ ทว่ามือซ้ายของเขาแบออกกว้างแทนที่จะมองคนไข้เขากลับมองไปที่มือซ้าย เยื่อบุลำไส้อักเสบนะครับหยวนหลิงอี้กล่าวบอกพร้อมรอยยิ้มรักษาง่ายครับ ทุกคนในสนามรู้สึกตกตะลึงกับภาพที่เกิดขึ้นในขณะนี้ หยวนหลิงอี้ทำอะไร ไหนล่ะการวินิจฉัยสี่วิถี ไม่ต้องวินิจฉัยสี่วิถีวางมือลงไปบนจุดที่ปวดโดยตรงดูอีกมือหนึ่งของตัวเองก็รู้อาการได้ด้วยเหรอ ทำได้อย่างไร เจ้าเหมียนยิ้มเจื่อนพึมพำกับตัวเองเรียบร้อยออกอากาศไม่ได้แล้ว ซูเย่ที่ดูอยู่ตลอดยิ้มออกมาเขารู้จักวิธีการแบบนี้อยู่ ในตอนนั้นหยวนหลิงอี้กล่าวต่อไปผมจะรักษาด้วยอาคมจากฝ่ามือโปรดทำตัวให้ผ่อนคลายและสบายที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยครับ กล่าวจบหยวนหลิงอี้จัดท่าทางให้คนไข้หันหน้าอีกฝ่ายไปทางทิศเหนือส่วนตัวเองหันไปทางทิศใต้ จากนั้นนำมือทั้งสองไปไว้ตรงจุดตันเถียนทำรูปร่างที่แสนประหลาดขึ้นมา ไม่นานเขาก็ใช้มือทั้งสองกดลงไปยังลำตัวของอีกฝ่าย ปากขยับเหมือนสวดบางสิ่งอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่มีใครเข้าใจได้ สีหน้าเคร่งขรึม ความเร็วของการสวดยิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นและเร็วขึ้นจนไม่สามารถจับใจความได้อีกต่อไป ไม่กี่นาทีต่อมาทุกอย่างก็หยุดลงอย่างกระทันหัน เรียบร้อยแล้วครับหยวนหลิงอี้นำมือออกจากร่างของคนไข้และกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฮะ เสร็จแล้วเหรอ คนไข้ผงะเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วครับ หยวนหลิงอี้พยักหน้ากล่าวต่อ ยังมีอาการปวดท้องอยู่อีกไหมครับ คนไข้นำมือไปแตะท้องดูสีหน้าปรากฏความประหลาดใจออกมาอย่างชัดเจน ไม่ปวดแล้ว คนไข้ลูบท้องต่อไปพูดต่อออกมาอย่างตื่นเต้นว่า เอ๊ะไม่ปวดแล้วจริงด้วยสุดยอดไปเลย ได้เห็นภาพนี้เข้าผู้ชมทุกคนก็ตะลึง นี่น่าหรืออาคม สุดยอดไปเลยไม่ใช่เหรอ ผู้เชี่ยวชาญทุกคนวิ่งตรงเข้าไปในสนามเพื่อตรวจสอบอาการของคนไข้ หลังจากตรวจสอบพวกเขาทั้งหมดก็ต้องตกตะลึงไปอีกครั้ง ผู้นำจากตระกูลอื่นและอาจารย์จากทางมหาวิทยาแพทย์แผนจีนเองก็อดไม่ได้ที่จะออกมาบ้างตรวจสอบแล้วก็เกิดอาการเหมือนคนอื่น เป็นเรื่องจริง หยวนหลิงอี้รักษาด้วยวิธีการนี้ได้จริง นี่มันบ้าเกินไปแล้ว เชิญคนไข้รายที่สองครับ หยวนหลิงอี้กล่าวเชิญคนไข้มาระหว่างที่ทุกคนกำลังสับสน คุณมีอาการเอ็นยึดหลังตรวจดูแล้วหยวนหลิงอี้ยืนยันอาการของอีกฝ่ายและกล่าว ผมจะรักษาด้วยยันอาคม ขอชามใส่น้ำมาหนึ่งในห้าหน่อยครับ ทีมงานที่อยู่แถวนั้นรีบจัดการหาชามและนำไปเติมน้ำให้ ขอพู่กันและผงชาติสำหรับเขียนครับหอหีบยยักษ์ไม้เอกวอแหวนนอนหนูหลิงอี้เอ่ยขอขึ้นมาอีกครั้ง ทุกคนในสนามพยายามคาดเดาว่าเขาจะทำอะไร ไม่นานทีมงานก็เตรียมทุกอย่างมาพร้อมและนำมาให้เขา ดูให้ดีล่ะ หยวนหลิงอี้ยิ้มและกล่าวบอกซูเย่กลั้นหายใจยกพู่กันขึ้นมาชุบผงชาติและเริ่มลงมือวาดบนผ้ายันอย่างรวดเร็ว ครู่เดียวยันที่คนทั่วไปไม่สามารถเข้าใจได้ก็ปรากฏขึ้นมา หลังจากหยุดวาด หยวนหลิงอี้จึงนำยันมาเดินไปยังคนไข้รายที่สองและวนรอบไร่คาถาและบกยันในมือไปมาขณะที่เดินเป็นวงกลม หลังจากวนไปและวนกลับอย่างละสามรอบ เขาก็เดินไปยังชามใส่น้ำที่เตรียมเอาไว้และถูมือ ยันในมือเขาติดไฟขึ้นมาโดยไม่สามารถอธิบายได้ว่าเพราะเหตุใด มันกลายเป็นเถ้าถ่านสีดำและร่วงหล่นลงไปในชามใส่น้ำเขารีบยกชามขึ้นมาและสวดอีกสักพัก เดินไปยังคนไข้ ดื่ม หยวนหลิงอี้นำชามไปจ่อปากของคนไข้ทันที คนไข้ขัดขืนเล็กน้อยแต่ด้วยการบังคับของหยวนหลิงอี้เขาก็ต้องจำใจดื่มน้ำที่มีเศษยันลงไป แอวะ ทันทีที่ดื่มเสร็จคนไข้ก็ก้มตัวลงไปอาเจียนอย่างควบคุมไม่ได้ แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามขนาดไหนก็ไม่มีอะไรออกมาแม้แต่อย่างเดียว และเมื่อรอจนคนไข้เลิกอาเจียน ยังเจ็บเท้าอยู่ไหมครับหยวนหลิงอี้เอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม คนไข้เอามือเช็ดปากและเตะเท้าเพื่อตรวจสอบไปด้วย ผลปรากฏว่าเท้าที่ยกขึ้นมาซึ่งเคยมีการบวมที่บริเวณข้อเท้าจากอาการเส้นเอ็นที่ยึดได้หายดีกลับเป็นปกติแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหายตั้งแต่เมื่อไหร่ โห พอได้เห็นภาพตรงหน้าผู้ชมทั่วทั้งสนามก็โหวกเวกโวยวายกันเสียงดัง มันเกิดขึ้นเร็วมาก ไม่มีการใช้ยาไม่มีการนวดแล้วหายดีได้อย่างไร ขณะนั้น ไม่เพียงผู้คนจากสถาบันหรือกองถ่ายรายการแม้แต่ผู้คนจากกลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านและเหล่าผู้นำตระกูลทั้งสิบสองเองก็ตกใจไปด้วย อาการบาดเจ็บหายดีสนิทโดยที่พวกเขาไม่ได้เห็นการลงมือรักษาแบบที่ควรจะเป็นเลยแม้แต่น้อย พวกเขาเพิ่งจะเห็นข้อเท้าที่ปูดบวมอยู่เมื่อไม่นานมานี้เอง เชี่ยมีวิธีการรักษาแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ แบบนี้เจ๋งชะมัดเลย หมอนี่มันเป็นพระเจ้าหรือเปล่า วิชาอะไรกันเนี่ย ฉันเรียนบ้างได้ไหม ทำไมมันรักษาหายง่ายจัง ผู้ชมทุกคนตกตะลึง กลุ่มแพทย์แผนจีนพื้นบ้านเองก็ตกตะลึง แม้ว่าพวกเขาจะเป็นตระกูลแพทย์แผนจีนพื้นบ้านด้วยกันทว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ดูความสามารถในการรักษาของวิชาอาคมกับตาและผลที่ออกมาก็อยู่เหนือความคาดหมาย ฝั่งมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนเองก็ตกตะลึงไปกับผลงานของหยวนหลิงอี้ ถึงซูเย่จะเคยแสดงอาคมให้ดูมาก่อนแต่มันเทียบกับที่พวกเขาได้เห็นในตอนนี้ไม่ได้เลย ทุกคนอดไม่ได้ที่จะเป็นกังวล ซูเย่จะทำได้บ้างหรือเปล่า